สวัสดีครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชม นะครับ มานำปลูกทุเรียนนะครับ แบบ ยั่งยืนแบบไม่ให้ตายนะครับ แล้วก็ท่านสามารถที่จะ เปลี่ยนสายพันธุ์เป็นพันธุ์อะไรก็ได้ในอนาคตนะครับทำอย่างไรในการปลูกทุเรียนไม่ให้ตาย ให้อายุยืนนะครับ แล้วก็เหตุผลทำไมถึงไม่ตายนะครับ แล้วก็วิธีปลูกก็ปลูกง่ายนะครับปลูกง่าย เพราะว่าโคกเราได้เตรียมมาแล้วนะครับเราไม่ต้องมาขุดหลุมซ้ำนะครับเพราะว่าเราเตรียมโคกไว้ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ วิธีการนะครับวิธีการก็คือเตรียมโคกไว้เสร็จ วันปลูกนะครับเราจะต้องมีการรดน้ำนะครับรดน้ำ ให้ พื้นที่ตรงนี้นะครับ มัน นิ่ม นะครับ แล้วก็เอาไม้เนี่ยครับมาปักนี่เดี๋ยวอันนี้ผมปักไปได้สองหลุมนะครับ นี่นะครับเกือบเกือบฟุตนะครับก็คือประมาณ เท่ากับ ถุงต้นกล้านะครับนี่คือต้นกล้านะครับที่นำมาปลูก นะครับแล้วก็ปักลงไปประมาณนี้นะครับ ผมปักไปแล้วสองหลุมต่อไปก็หลุมที่สามนะครับเราปลูกแล้วสามต้นนะครับ วิธีนี้นะครับ ต้นจะเติบโตดี ในอนาคตนะครับไม่ป่วยง่าย แล้วก็ เหตุผลที่มันไม่ป่วยเออไม่ป่วยนะครับ เหตุผลที่ไม่ป่วยง่ายก็คือ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ให้ดูนี่นี่คือต้นทุเรียนที่เรา ชำถุงเพาะเมล็ดมานะครับ อ่าเนี่ยเพาะเมล็ดมา โดยชำถุงนะครับ พอชำถุงเสร็จเราก็เปิดเนี่ย เราก็เปิด เปิดข้างอย่างนี้นะครับ แล้วผมให้ดูว่าวิธีการปลูกแบบนี้ทำไมถึง รากไม่เน่ารากไม่เปื่อยนะครับ เพราะเราไม่มีการตัดรากเลยนะครับตั้งแต่วันที่เรานำมาเพาะ ชำลงถุงนะครับ แล้วก็เราจะต้องปลูก ภายในไม่เกินสองเดือนนะครับเพื่อหรือเกินนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ตัดรากรากจะได้ไม่มีแผลเชื้อโรคก็จะไม่เข้าแผล นะครับนี่ให้ผมให้ดู นะครับวิธีการเราก็งัดลงมาออกมาอย่างนี้เลย นะครับงัดออกมาเดี๋ยวท่านท่านดูนะครับว่า ว่ารากมันเป็นแบบไหนนะครับ นี่เห็นยัง นี่ผมดึงไว้สดๆเลย นี่นะครับเราไม่ต้องไปตัดรากอะไรเลยนะครับ ได้มาแบบแบบนี้นะครับนี่ แล้วเราก็นำมาใส่เลยนะครับนี่ เห็นยังนำมาใส่เลยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เห็นไหมรากเราไม่ได้ไม่ต้องไปต้องไปตัดอะไรเลยทั้งสิ้น นะครับดึงมาแบบไหนก็แบบนั้น แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปก็วิธีการใส่แล้วก็ใส่อย่างเงี้ย ให้ บน ถุงเดิมนี่เราก็ปลูกเสมอกับดินเดิมนี้ จากถุงเดิมเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับถุงเดิมเสมอแบบนี้ เราก็มาใส่แบบนี้นะครับต้นต่อไปก็เช่นกัน นะครับต้นต่อไปก็เช่นกันนะครับ เมื่อเราใส่ไปแล้วเราก็กดนะครับแค่กด นี่ครับแค่กดดินอย่างเงี้ย กดดินด้านข้างนะครับเพราะว่ารูเราไม่ได้ใหญ่ และดินเราก็สามารถก็จะกดได้นะครับเพราะว่าดินมันนิ่ม ใช่ไหมก็เสร็จไปหนึ่งต้นนะครับ เห็นยัง เสร็จไปหนึ่งต้นนะครับวิธีนี้ ต้นทุเรียนจะโตดีนะครับไม่ป่วยง่าย นะครับเพราะว่ารากเราไม่ตัดเลย แล้วก็ต่อไปพอมันโตเราก็จะทำการ เสริมรากให้เป็นต้นเดียวกันนะครับมาดูต่อไป นะครับต่อไป ต้นต่อไป ก็ดึงอย่างนี้ครับเพราะมันเราจะต้องดึงจากต้นข้างก่อนนะครับ ต้นที่มันอยู่ริมถุงนะครับเนี่ย ชุบเดี๋ยว ทำมือเดียวครับ มือซ้ายถือกล้องมือขวาก็ ทำ <laughs> นี่ครับแล้วก็ดึงอย่างนี้ นะครับ ค่อยๆดึงมานะครับ ค่อยๆดึงมา นี่นะครับ นี่เห็นยัง พอดึงมาแบบนี้นะครับเห็นยัง ราก เราก็ไม่เสียหายนะครับราก ต่างๆมันก็ไม่เสียหาย แล้วเราก็นำมาใส่เลย ใส่เลยครับท่านผู้ชมครับใส่ลงไป นี่เห็นยัง เสร็จแล้วเราก็กด กดเข้าไป กดด้านข้างนะครับเพราะมันกดง่ายเพราะว่า รูเราไม่ใหญ่นะครับมันทำพอดี ความลึกก็พอดี อ่าต่อไปนะครับต่อไป เราก็เอาจากต้นข้างนะครับต่อไปเอาจากต้นข้างอีกแล้ว นี่เห็นยังนี่รากดู รากมันก็พอมาเสมอถุงพอดี นะครับเพราะนั้นอย่าให้เกินสองเดือนนะครับอย่าให้เกินสองเดือนถ้าดีสุดก็เดือนครึ่งนะครับ บางคนบอกมันมันยังเล็กอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวกลัวมันตาย ไม่ตายนะครับแบบนี้ครับดีแล้วมันจะรัดเร็วนะครับคือโตเร็วนะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงมานะครับค่อยๆดึงมา นี่เห็นยังค่อยๆดึงมา รากไม่เห็นขาดอะไรตรงไหนเลยนะครับ เห็นไหม ไม่เหมือนกับเราซื้อต้นที่เขาทำถุงตัดแล้วตัดอีกนะครับ แล้วถ้าหากแปลงไหนไม่มีโรคก็ไม่เป็นไรแปลงไหนมีโรคมันก็เข้าแน่นอน นี่เราก็จัดใส่ลงไปนะครับจัดใส่ลงไปราก จัดใส่ลงไปในรูที่เราขุดนะครับ นี่ ง่าย ง่ายง่ายๆนะครับ โอเค กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไป นี่นะครับ ยังได้สามต้น นะครับสามต้น เมื่อกี้ผมบังอยู่ บังแสงแดดยามเช้าอยู่นะครับนี่ มันก็ได้สามต้นแบบนี้นะครับ นะครับพอเราปลูกเสร็จนะครับเสร็จ พอปลูกเสร็จแล้วก็นี่ตัวช่วยนะครับตัวช่วย ฟูราดานแล้วก็ฟิโฟนิลนะครับ นี่นะครับ เตรียมมาเลย ฟูราดานและฟิโฟนิลตอนเราปลูกเราไม่ต้องลงก้นหลุมมันใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่การพวกมด พวกแมลงปีกแข็งต่างๆนะครับ ใส่ไปแล้วฟิโฟนิลต่อไปก็ฟูราดานนะครับ นี่นะครับ พวกที่อยู่ในดิน พวกที่มากินใบตอนกลางคืนนะครับ แค่นี้เองนะครับแค่นี้เอง นะครับ ปลูกง่ายๆแบบนี้นะครับไม่ต้องทฤษฎีเยอะ นะครับรอเวลา นะครับ รอเวลาพอได้สักหกเดือนเราก็ ค่อยมาเสริมรากนะครับเอาต้นที่โตสุดเป็นประธาน สองต้นเล็กเราก็มาเสริมราก แล้วเลี้ยงต่ออีกหกเดือนก็ได้หนึ่งปีพอดีแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนยอดโดยการ เสียบข้างนะครับท่านที่เสียบข้างไม่เป็นก็ ใช้วิธีการทาบแบบนี้ไม่ตายนะครับ ไม่ตายเพราะระบบรากตามที่ผมทำตั้งแต่ต้นให้ท่านดูว่า ระบบรากไม่เสียหายเลยนะครับไม่เสียหายเลย แล้วก็ทุเรียนก็จะไม่ป่วยนะครับตัวดี นะครับนี่แปลงนี้ผมก็ปลูกแบบนี้ทั้งหมดเลย นะครับแปลงนี้แปดไร่ก็จะปลูกทุเรียนน้ำดำนะครับ ทำให้ท่านเห็นแล้วก็ลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ ลองดูนะครับนำไปปฏิบัติกันดู หลายท่านซื้อต้นทุเรียนไปบอกว่า ซื้อต้นใหญ่ไปเลยซื้อเป็นการซื้อเวลาปีสองปี เอ่อท่านท่านคิดอย่างนั้นนะครับท่านลองดูนะครับ ท่านบอกท่านซื้อเวลาปีสองปีพอทุเรียน เริ่มป่วยท่านจะเสียใจท่านจะมาคิดได้ทีหลังตอนนั้นท่านก็ปลูกไปแล้วหลายปี บางท่านปลูกไปห้าปีพอปีที่หกป่วย บางท่านปลูกไปแค่สองปี ปีที่สองป่วย เพราะระบบราก มีเชื้อโรคเข้าตั้งแต่เล็กๆนะครับแต่แบบนี้ไม่มีเลย แล้วก็ระบบรากจะไปได้ดี นะครับโดยเฉพาะการใช้ ทุเรียนพื้นเมืองนะครับ นี่ มาเป็นต้นต่อ ถึงสามรากแล้วก็ปลูกชิดอย่างเงี้ยนี่ ปลูกชิดไหมประมาณสี่นิ้ว สี่นิ้วมือเข้าได้นะครับแต่ละข้างแต่ละข้าง นะครับแล้วก็ค่อยเสริมรากแล้วต่อไปมันจะเป็นต้นเดียวกัน นะครับพอโตก็จะชิดกลายเป็นต้นเดียวกันนะครับนำมาฝากกันนะครับ ครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามนะครับ รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ